ขอ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้โยมทำสมาธิใช้เวลาตั้ง10 นาที วันนี้ก็จะได้ พูดในหัวข้อ ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ ตรัสสอนเราภิกษุ เปรียบเทียบมนุษย์ เหมือนกับ เปรียบเทียบมนุษย์เหมือนกับท่อนไม้ในป่าช้า ถามว่าทำไมถึงไปเปรียบเทียบมนุษย์กับ ท่อนปืน ในป่าช้านะ คือในสมัยครั้งพุทธกาลเวลาที่เขาจะ เผาร่างมนุษย์ที่ สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาใช้ท่อนปืน ท่อนไม้เป็นท่อนๆ เขาเรียกว่ากองฟอนนะ เวลาเผาศพเสร็จเนี่ย เศษไม้มันเหลืออยู่ คือรุ่น สมัยโบราณจะเข้าใจดีเวลาเขาใช้ท่อนไม้วางเป็นชั้นๆเสร็จแล้วเขาก็เอาโลงศพวางไว้ข้างบนแล้วก็จุดไฟเผา ก็จะมีคนเฝ้า คอยพลิก เอาไม้ เพื่อจะให้ดูแล เผาร่างให้มัน เผาให้เรียบร้อยให้หมดไม่ให้เหลือ ก็คือดุนไม้เหล่านี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบเทียบ กับมนุษย์ มีสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือคนที่ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้โอกาสมาพบพระพุทธศาสนา คือสถานที่ก็ดีอยู่แล้ว ได้เจอของดีคือพระพุทธศาสนา ก็ไม่ยัง ไม่ เอาสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ ที่เลิศ มาสร้างให้ตัวเองมีคุณค่าทำชีวิตมีคุณค่า ถ้าถึงเปรียบเทียบเหมือนกับ ท่อนฟืนที่มันเหลือจากการเผาศพ ไหม้ทั้ง เบื้องต้นและเบื้องปลาย ตรงกลางก็ เปื้อน ขูดสิ่งสกปรก จะเอาไปใช้ในบ้านเขาก็ไม่ใช้ ไม่มีประโยชน์อะไร ท่อนฟืนถึงจะเป็นท่อนสูงต้นไม้เป็นลำต้น ที่เหลือจากการเผาศพเนี่ย เขาไม่เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น แต่ตา ท่อนฟืนอย่างอื่นที่ถูกการเผาแล้วเผาไม่ไหม้เขาก็ยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้ คนประเภทที่หนึ่งนั้นเปรียบเหมือนกับท่อนฟืน ที่ปลายก็ ถูกเผา ต้นก็ถูกเผา ไอ้ตรงกลางก็สกปรกเปื้อนคูด จะไปยกให้ใครเขาก็ไม่เอา เปรียบเทียบมนุษย์ประเภทที่หนึ่งคือ ตัวเองก็ไม่ทำประโยชน์ ประโยชน์บุคคลอื่นก็ไม่ทำ คือความดีไม่ปรากฏเลย ตัวเองก็ไม่ทำ ประโยชน์ ส่วนตนก็ไม่ได้ประโยชน์ส่วนบุคคลอื่นก็ไม่ได้ เขาบ่งบอกว่าคนที่ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้แค่มี โอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ไม่ยอมใช้โอกาสที่เป็นมนุษย์สร้างประโยชน์ หายใจทิ้งไปแต่ละวันแต่ละวันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย รอวันที่จะสิ้นลมหายใจ พุทธเจ้าบอกว่าเป็นโมฆะ คือลมหายใจแต่ละเข้าออกของเขานี่ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย รอให้กาลเวลาหมดไปหมดไปแต่ละวันแต่ละวัน โดยที่ชีวิตไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตัวเองก็ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ก็ไม่สามารถที่จะให้บุคคลอื่นมาพึ่งพาอาศัยได้ คนประเภทนี้พระพุทธเจ้าว่าเป็นคนที่อาภัพ ทุกคนอาภัพเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับคนที่ สิ้นบุญสิ้นวาสนา สิ้นบุญก็คือของเก่าก็มีน้อย สั่งสมมาน้อยต้นทุนมีน้อย วาสนาในปัจจุบันก็คือความดีที่จะสั่งสมยกยอดไปชาติหน้าก็มีน้อย สรุปสุดท้ายในชีวิตของเขาเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลย รอวันสิ้นลมหายใจแค่นั้น เขาถึงเปรียบเทียบเหมือนท่อนไม้ที่เขาเผาศพ ไม่มีค่า ให้ใครเขาก็ไม่ต้องการ เบื้องต้นก็ถูกเผาเบื้องปลายก็ถูกเผา ตรงกลางก็เปื้อนคูด คือสิ่งสกปรก นี่คือคนประเภทที่หนึ่ง ชีวิตไม่มีประโยชน์อะไร คนประเภทที่สอง ดูแลบุคคลอื่น บุคคลอื่นเนี่ยสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นประโยชน์ ของบุคคลอื่นใครทุกข์เดือดร้อนลำบากมาเนี่ย ขอให้ออกปาก ช่วยเหลือทุกคน คือทำความดีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่ดูแลตัวเอง ครอบครัวเนี่ย เก่งในการที่จะช่วยเหลือสังคม ขอให้ออกปาก ขอให้บอก รับปากทำทุกเรื่อง แต่ครอบครัวตัวเองไม่ดูแล ไปดูแลครอบครัวคนอื่นเขาไปดูแลครอบครัวสังคมข้างนอกคือเก่งข้างนอก แต่บกพร่องในหน้าที่ของตัวเอง ความเป็นพ่อแม่มันต้องดูแลคนภายอยู่ในครอบครัว ของตัวเองให้สมบูรณ์ พ่อก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นแม่ คือเก่งแต่เรื่องภายนอก แต่พอมาดูแลภายในบ้าน ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ คือบกพร่อง มันก็ยังดีอย่างน้อยก็มีประโยชน์ แก่บุคคลอื่น ถึงประโยชน์ตัวเองจะบกพร่อง พุทธเจ้าบอกว่าก็มีดีส่วนหนึ่ง ก็ดีกว่าประเภทที่หนึ่งก็คือ ตัวเองก็ไม่ได้บุคคลอื่นก็ไม่ได้ คือประเภทที่สองนี่สังคมยังได้ประโยชน์จากเขา ช่วยเหลือเกื้อกูล ใครออกปากขอ ใครวานเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่ไม่ดูแลตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่สรุปสุดท้ายตัวเองมีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ แก้ปัญหาให้คนทั้งโลก แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาตัวเองได้ เปรียบเหมือนหมอ รักษาคนอื่นให้หายป่วย แต่เวลาตัวเองป่วยไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้ พุทธเจ้าบอกว่ายังบกพร่องอยู่ คนประเภทที่สอง คนประเภทที่สาม รับผิดชอบตัวเอง ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวคนภายในครอบครัวดูแลพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ ดูแลสมบูรณ์ แต่ไม่ดูแล บุคคลอื่น สิ่งไหนที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวเนี่ยทุ่มเต็มที่ให้เต็มที่ดูแลเต็มที่ แต่ถ้านอกเหนือครอบครัวตัวเองแล้วไม่เอาเลย สะอาดเฉพาะภายในบ้าน ในบ้านนี่ต้องสะอาดเรียบร้อย ดูดีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่รอบบ้านดูไม่ได้เลย คือทำหน้าที่ เรื่องสังคมไม่เอา ช่วยเหลือบุคคลอื่นไม่เอา ไม่ใช่ภาระไม่ใช่หน้าที่ ก็ไม่ได้ผิดอะไร ความดีก็ปรากฏเฉพาะครอบครัวตัวเอง บุคคลที่ตัวเองรักบุคคลที่ตัวเองรับผิดชอบ ต้องเป็นญาติเท่านั้นต้องเป็นพี่น้องเท่านั้น บุคคลอื่นจะทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็ไม่เอา พุทธเจ้าบอกว่าก็ยังดี ยังรับผิดชอบตัวเองได้ดี แต่พุทธเจ้าก็ยังตำหนิอยู่ ประเภทที่สามดีกว่าประเภทที่หนึ่งกับที่สอง ประเภทสุดท้ายคือประเภทที่สี่ คนประเภทที่พุทธเจ้าบอกว่า เกิดมาเพื่อเกื้อกูล ต่อตนเองต่อสังคมต่อชาวโลก คนประเภทนี้มีน้อยพุทธเจ้าบอกว่า เป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ พุทธเจ้าเราเปรียบเทียบเหมือนกับ บุคคลที่มีบุญวาสนาเนี่ย เขาเกิดมาเนี่ยเขาจะต้องทำประโยชน์ตัวเองเขาต้องดูแลประโยชน์ตัวเองก่อน ดูแลตัวเองให้แข็งแรงให้สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม เปรียบเหมือนครอบครัวพ่อแม่ ดูแลคนภายในครอบครัวอยู่ดีมีความสุขทุกคนอยู่ดีมีความสุข เมื่อครอบครัวตัวเองมีความสุขแล้ว ก็ดูแลสังคมข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนรู้จักไม่รู้จัก ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ยากของมนุษย์ ช่วยเหลือได้จะช่วยเหลือ มันไม่ต่างอะไรกับหมอ พร้อมที่จะดูแลทุกคนไม่เลือกว่าเขาเป็นใคร เขาเรียกว่าใจของคนประเภทที่สี่เป็นคนที่ประเสริฐ เป็นบุคคลที่เลิศ ประโยชน์ตัวเองก็ไม่เสียประโยชน์บุคคลอื่นก็ไม่เสีย เขาเรียกว่าบุคคลผู้รักษาความดีทั้งโลกนี้และโลกหน้า พุทธเจ้าบอกในสี่ประเภทประเภทสุดท้ายนี่ประเสริฐที่สุด เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราพุทธเจ้าบอกว่าการเกิดมาของเราเนี่ย ตัวเองก็ต้องได้ประโยชน์ก่อนดูแลตัวเองให้แข็งแรง มีสติมีปัญญาที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเอง พุทธเจ้าเน้นให้ตัวเองก่อน แต่อย่าอยู่แค่ตัวเราอย่างเดียวมันไม่พอ สังคมโลกเนี่ยมันอยู่คนเดียวไม่ได้ มันต้องมีบุคคลอื่นนอกเหนือไปจากเราต้องมีญาติพี่น้องต้องมีเพื่อนต้องมีสังคม พอขึ้นชื่อว่าสังคมแล้วเนี่ย ทุกคนต้องเกื้อกูลกัน ช่วยกันแก้ไขปัญหาเนี่ย อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ชีวิตคนเราจะมีความสุขมากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่คุณค่าตอนที่เขามีลมหายใจ คนเราถ้ามีคุณค่ามีประโยชน์ กับบ้านเมืองกับประเทศชาติ ก็ดูตอนที่เขาสิ้นลมหายใจไปแล้วเนี่ย เขาก็จะระลึกนึกถึงธรรมอนุสรณ์ระลึก ว่าบุคคลนี้ตระกูลนี้ครอบครัวนี้ ได้ทำประโยชน์อะไรให้แก่สังคมบ้างประเทศชาติบ้าง เพราะอย่าลืมว่าคนเราเนี่ย แค่ดูแลตัวเองมันดูแลไม่ยากหรอก แต่คนที่จะดูแลตัวเองได้ดูแลบุคคลอื่นได้ มันบ่งบอกถึงคุณค่า ของเขามันมีมากสติปัญญาของเขามีมาก คนเราจะดูแลบุคคลอื่นได้มันต้องแข็งแรง สติปัญญามันต้องมากกำลังมันต้องมาก คุณธรรมความดีมันก็ต้องมาก มันถึงขยายออกไปข้างนอกได้ ถ้ากำลังสติกำลังปัญญากำลังความดีของเขาไม่มีหรือมีน้อย มันยากที่จะแผ่ขยายออกไปข้างนอกได้ความดีก็เหมือนกัน ถ้าความดีข้างในของเรามันมีน้อยเนี่ย ยากที่บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเราจะได้ ผลประโยชน์คือความดีของเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยพุทธเจ้าต้องเปรียบเทียบ เมื่อเรามีโอกาสมาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วหน้าที่ของเราก็คือ สร้างความดี ให้ปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตจิตใจเราเนี่ย ดูแลตัวเองให้สมบูรณ์พัฒนา จัดการกับชีวิตตัวเอง จัดการกับปัญหาตัวเองให้ได้ เมื่อสติปัญญาของเรามีมากพอเนี่ยก็ขยายไป ข้างนอกให้ประโยชน์กับสังคม คือความสุขเนี่ย สุขคนเดียวมันไม่พอนะ มันก็อยู่ได้ชั่วคราว แต่ความสุขที่มันอยู่นานที่สุดคือความสุขที่มันกระจายออกไปข้างนอกบ้าน คนในบ้านก็มีความสุขนอกบ้านก็มีความสุข คือมันต้องเกื้อกูลกันนะระหว่าง ประโยชน์ตนกับประโยชน์สังคม ประโยชน์เรากับประโยชน์เขา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกื้อกูลกันต้องไปด้วยกันให้ได้ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ จะดูแลแต่ประโยชน์ตัวเองไม่ดูแลประโยชน์ของบุคคลอื่นก็ไม่ได้ จะดูแลแต่ประโยชน์บุคคลอื่นไม่ดูแลประโยชน์ของตัวเองก็ไม่ได้พุทธเจ้าบอกว่าบกพร่องในหน้าที่ พ่อแม่เนี่ย ดีกับทุกคน ที่อยู่นอกบ้าน แต่คนในบ้านไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย บางคนก็มีประโยชน์เฉพาะภายในบ้าน นอกบ้านไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย คือดีเหมือนกันแต่มันดีไม่สมบูรณ์ ในทางพุทธศาสนาบอกว่าถ้าดีสมบูรณ์แล้วมันต้องดีทั้งข้างนอกข้างใน ภายในบ้านก็ต้องพร้อม นอกบ้านก็ต้องพร้อม ถ้ามันไม่แข็งแรงพอก็ดูแลภายในบ้านให้เขาสมบูรณ์ก่อน อย่าเพิ่งออกไปนอกบ้าน ทำความดีให้ตัวเองก่อน ค่อยช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลอื่น ถ้าแข็งแรงพอค่อยกระจายออกไปนอกบ้าน กระจายออกไปให้แก่สังคม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือดูแลตัวเองนะ ดูแลกายดูแลใจของตัวเองให้สมบูรณ์ ให้สุขภาพกายสุขภาพใจของเราเนี่ยสมบูรณ์ห่างไกลจากโรคภัยมาเบียดเบียน โรคภัยทางกายก็ให้มันมีน้อย โรคภัยทางใจก็คือ กิเลสที่มันทิ่มแทงใจเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ให้เขามีน้อย อย่าให้เขาเพิ่มพูน ร่างกายเราก็เหมือนกัน สุขภาพร่างกายเราต้องแข็งแรง ใจก็ต้องมั่นคง ห่างไกลจากสิ่งไม่ดี สุดท้ายในขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ให้ทุกท่าน มีคุณภาพชีวิตที่ดีงาม คิดปรารถนาสิ่งใด ที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร